Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย
Power Buy สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ tablet ในตระกูล 7 นิ้วจาก Samsung Galaxy ที่หลาย ๆ คนรอคอยกับ Samsung Galaxy Tab 7.7 ที่นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์แล้ว ยังมีฟังก์ชันการโทร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อด้วย จะเทพอย่างไรไปชมกันครับ
Galaxy Tab 7.7 เป็น tablet รุ่นตระกูลหน้าจอ 7 นิ้ว ที่มาพร้อมจอเทพอย่าง Super AMOLED Plus มาพร้อมวัสดุที่ทนทาน ดีไซน์สวย น้ำหนักเบาและบาง ทำให้จับได้ถนัดมือ ใช้งานได้ทุกที่ พร้อมระบบปฏิบัติการ Android Honeycomb 3.2 ที่เร็วและตอบสนองได้ดี และที่สำคัญคือการใช้ฟังก์ชันโทรศัพท์ที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อื่นเข้ามาเชื่อมต่อ คือกดเบอร์แล้วยกเครื่องคุยเหมือนโทรศัพท์เลยครับ
ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ถ้าเราซื้อ Galaxy Tab 7.7 มาจะมีอะไรมาบ้าง เปิดกล่องมาจะมีตัวเครื่อง Galaxy Tab 7.7 นะครับ เป็น Speed AV คู่มือการใช้งาน สาย USB ชุดหูฟัง อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ท่านจะได้มาเมื่อซื้อ Samsung Galaxy Tab 7.7 ครับ
ทีนี้เรามาดูลักษณะภายนอกของ Samsung Galaxy Tab กันครับ เริ่มที่หน้าจอขนาด 7.7 นิ้ว Super AMOLED Plus แบบ Capacitive ความละเอียด 1280 x 800 พิกเซล ให้การแสดงผลมีสีสันสดใส คมชัดสมจริง สนับสนุนการใช้งานมัลติทัชและปรับแสดงผลได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนอัตโนมัติ ด้านหน้าเครื่องบริเวณบนสุดเกือบถึงขอบจอ คือกล้องหน้า มีความละเอียด 2 ล้านพิกเซลสำหรับใช้งานวิดีโอคอลและถ่ายภาพตนเอง และยังมีลำโพงสำหรับสนทนาเพิ่มเข้ามาด้วย เนื่องจาก Samsung Galaxy Tab 7.7 รองรับการใช้งานโทรศัพท์ ทางซ้ายซ่อนเซ็นเซอร์ ปรับระดับแสงสว่างหน้าจออัตโนมัติ เซ็นเซอร์ปิดเปิดแสงหน้าจอขณะสนทนา ส่วนด้านล่างจอจะมีโลโก้ Samsung มาที่ด้านล่างของตัวเครื่องมีช่องต่อแบบ 30 พินสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก เช่น สายชาร์จแบตเตอรี่ สายข้อมูล ลำโพงสเตอริโอ 2 ช่อง ทั้งซ้ายและขวา ไมโครโฟนสำหรับโทรศัพท์ มาที่ด้านบนมีช่องเสียบหูฟังขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตร และไมโครโฟนตัวที่ 2 สำหรับตัดเสียงรบกวน ด้านซ้ายมีช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดขนาดปกติ ที่รองรับการใช้งานระบบโทรศัพท์และ 3G ของทุกเครือข่าย นอกจากนั้นยังมีช่องเสียบการ์ดความจำ micro SD ที่สามารถเพิ่มได้สูงสุด 32 GB พร้อมฝาปิดกันฝุ่นละอองทั้ง 2 ช่อง ด้านขวาจะมีปุ่ม power สำหรับเปิดปิด ซึ่งสามารถใช้ล็อกหน้าจอได้ด้วย และปุ่มเพิ่มลดเสียง มาดูที่ด้านหลังงานประกอบถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง ของเครื่องนี้ด้วยฝาหลังอลูมิเนียม สีเงินตัดกับแถบสีเทาทำให้เครื่องดูหรูหราน่าสัมผัสมาก และด้านบนมีกล้องหลังความละเอียด 3 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ auto focus และแฟลชสามารถบันทึกวิดีโอความละเอียด 1280 คูณ 720 พิกเซลครับ ทั้งหมดนี้คือลักษณะภายนอกโดยรวม ถือว่า Galaxy Tab 7.7 ตัวนี้ทำมาสวยมากถือง่ายสบายมือด้วยครับ ทีนี้เรามาดูสเปคของ Samsung Galaxy Tab 7.7 กันครับ ใช้ชิป Dual Core 1.4 GHz พร้อมหน่วยความจำ 1 GB ระบบปฏิบัติการ Android 3.2 Honeycomb และ TouchWiz UX หน่วยความจำภายในมีให้เลือก 16 GB 32 GB 64 GB สามารถใส่ micro SD ความจุสูงสุด 32 GB รองรับระบบการเชื่อมต่อบลูทูธ 3.0 และ Wi-Fi มีระบบ GPS แบบ AGPS รองรับ 3G ได้ของทุกค่ายในไทย ส่วนรายละเอียดสเปคอื่น ๆ สามารถดูได้ที่ System Information ได้ในตัวเครื่องเลย ทีนี้เรามาลองเปิดเครื่องใช้งาน Samsung Galaxy Tab 7.7 ใช้ระบบล็อกหน้าจอแบบ Cycle Lock และมาพร้อมอินเทอร์เฟซ TouchWiz UX ให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันได้เร็ว สามารถปรับแต่งหน้าจอหลักมีทั้งหมด 7 หน้า สามารถลดเพิ่มเปลี่ยนตำแหน่งหน้าได้ตามต้องการ โดยหน้าจอหลักแบ่งเป็น 3 ส่วน หน้าจอหลักส่วนบนมีไอคอนทางลัดการใช้งาน ค้นหาโดย Google และฟังก์ชันใช้คำสั่งเสียง ทางขวามีปุ่มเปิดหน้าแอปพลิเคชันหลัก และปุ่มเครื่องหมายบวกใช้ปรับแต่งหน้าจอ พื้นที่ตรงกลางหน้าจอหลัก เป็นส่วนแสดงภาพพื้นหลัง และเป็นพื้นที่สำหรับวางไอคอนทางลัด เพิ่มโดยแตะที่ว่างตรงหน้าจอค้างไว้สักครู่ หรือแตะที่เครื่องหมายบวกมุมบนขวา จะพบหน้าต่างแสดงหน้าทั้งหมดขนาดย่อ และแท็บแสดงไอคอนทางลัด แบ่งเป็นประเภทต่างๆ ได้แก่ Widget App Shortcut Wallpaper Live Wallpaper เพิ่มทางลัดอื่นๆ เช่น Bookmark รายชื่อ การตั้งค่า และเพิ่มโฟลเดอร์จัดกลุ่มแอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอหลัก ส่วนล่างสุดของหน้าจอ ทางซ้ายมีปุ่มควบคุมได้แก่ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Home ปุ่มแอปพลิเคชัน และปุ่มทางลัด ตรงกลางมีไอคอนลูกศร mini app เช่น นาฬิกาปลุก เครื่องคิดเลข โทรศัพท์ ข้อความ อีเมล Task Manager Pen Memo เครื่องเล่นเพลง ปฏิทิน ทางขวาเป็นส่วนแสดงสถานะเครื่อง เช่น แบตเตอรี่ เวลา แจ้งเตือน เปิดปิด Wi-Fi GPS เสียง หมุนภาพอัตโนมัติ ปรับแสงหน้าจอ Samsung Galaxy Tab 7.7 มีแป้นพิมพ์แบบ QWERTY รองรับภาษาอังกฤษและภาษาไทย พร้อมรองรับการใช้งานการพิมพ์แบบ Swipe แสดงผลได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ฟังก์ชันการโทร แสดงปุ่มกดตัวเลข ปุ่มโทรออก ข้อความ วิดีโอคอล และแบ่งหน้าแสดงประวัติการโทร รายชื่อ Favorite รายชื่อแบบจัดกลุ่ม และมีเมนูการตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับการโทร และสำหรับแท็บ 7.7 นี้ สามารถยกตัวเครื่องโทรได้เหมือนโทรศัพท์ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนๆครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 3G รองรับ HTML Flash Player รับชมวิดีโอบนเบราว์เซอร์ได้ทันที มีแท็บสำหรับเปิดเว็บเพจได้หลายหน้า พร้อมย่อขยายหน้าเว็บได้สะดวก ส่วนโปรแกรม Entertain อย่างดูหนังฟังเพลงก็มีให้ครบครับ นอกจากนั้นยังมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Video Maker สำหรับสร้างคลิปวิดีโอใหม่ในรูปแบบของตัวคุณเอง ส่วนแกลเลอรี่รูปภาพก็มีโปรแกรมแก้ไขรูปภาพมาให้อย่าง Photo Editor ไม่ว่าจะเป็นการหมุนซ้ายขวา ใส่เอฟเฟกต์สีปรับขนาด และสามารถแชร์ไปโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่น ๆ ได้ทันที การใช้งานกล้องถ่ายรูป สามารถปรับภาพอัตโนมัติแบบเลือกจุดโฟกัสได้อิสระ มีฟังก์ชันการถ่ายภาพหลายโหมด ส่วนโหมดบันทึกวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด 1280 คูณ 720 พิกเซล รองรับวิดีโอคอลรูปแบบไฟล์ MP4 นอกจากนั้นก็มีโปรแกรมพื้นฐานดีๆ อย่าง Polaris Office หมดห่วงเรื่องการจัดเอกสารจำพวก Word Excel PowerPoint บนระบบปฏิบัติการ Android ใช้งานได้ดีเหมือนบน PC เลยครับ
ทั้งหมดนี้คือสเปคและประสิทธิภาพของ Samsung Galaxy Tab 7.7 สุดยอด tablet ที่สามารถใช้เป็น smartphone ได้ เรียกว่าซื้อ 1 ได้ถึง 2 ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ถือถนัดมือ ดีไซน์สวยงาม พร้อมวัสดุที่คงทนอีกด้วยสำหรับใครที่เป็นสาวกเจ้าตัวเขียวอย่าง Android ต้องลองมาเล่นดูนะครับ ที่ Power Buy ทุกสาขาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย